ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกับลุงตั่นเนาะ ยามเช้าๆ อากาศเย็นสบายเนาะ ก็รู้สึกเริ่มมีอากาศหนาวแล้วเนาะ ก็น่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วล่ะเนาะ ก็วันนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์สูตรหวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ก็ถือว่าสูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะ ไม่เข้ามา 2-3 งวดแล้วล่ะนะครับ แต่เลขเด่นนะครับ เลขเด่นเนี่ยเข้านะ เข้ามาตลอดอยู่นะครับ ก็ถือว่าคนที่ลุ้นเลขเด่นนะครับ ก็จะได้รับโชคไปนะครับ ก็สูตรวันนี้เนาะ ลุงตั่นก็จะใช้กลุ่มตัวเลขนะครับ รางวัลที่ 1 เลขท้าย 2 ตัวนะครับ แล้วก็กลุ่มตัวเลข เลขหน้าเลขหลังนะ สามตัวนะครับ มาใช้เป็นตัวเลขในการหาผลลัพธ์นะครับ ส่วนลักษณะของสูตร หรือว่าตัวเลขผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูสูตรหวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ว่าแนวทางจะเป็นยังไงนะครับ ก็งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ รางวัลที่ 1 นะครับ เลข 6 ตัวนะครับ ก็คือ 931 เนาะ 446 นะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ ส่วนเลขท้าย 2 ตัวก็คือ 44 เนาะ ส่วนเลข 3 ตัวหน้านะครับ ครั้งที่ 1 ก็คือ 398 เนาะ ครั้งที่สองก็คือ 167 เนาะ ส่วนท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 ก็คือ 970 เนาะ ส่วนครั้งที่สองก็คือ 272 นะครับ ทีนี้การหาผลลัพธ์นะครับ ก็จะใช้กลุ่มตัวเลขกลุ่มนี้เนาะ มาหาผลบวกนะครับ เพื่อที่จะใช้ผลลัพธ์นะครับ ในการจัดวางตัวเลขเนาะ คู่ที่ 1 นะครับ คู่ที่ 1 ลุงตั่นมองที่หลักพันเนาะ หลักพัน รางวัลที่ 1 เนาะ ก็คือ 1 ตัวนี้เนาะ กับหลักสิบเนาะ หลักสิบรางวัลที่ 1 เช่นกันนะครับ ก็คือคู่นี้เนาะ เนาะ คู่นี้นะครับ 1 บวก 4 เนาะ ทีนี้คู่ต่อมานะครับ คู่ต่อมาเนี่ยจะใช้หลักแสน หลักแสนรางวัลที่ 1 ก็คือตัวนี้เนาะ กับหลักหน่วยนะครับ เลขท้าย 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ นะครับ ก็คือ 9 บวก 4 เนาะ ต่อไปคู่ที่ 3 คู่ที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นหลักหน่วย หลักหน่วยเลขท้าย เลขหน้าเนาะ เลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 นะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ ก็คือตัวนี้กับเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 นะครับ หลักสิบเนาะ ก็คือตัวนี้เนาะ 7 บวก 7 นะครับ 7 บวก 7 เนาะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนาะ อีกคู่หนึ่งเนี่ย จะใช้หลักร้อย เลขหน้าครั้งที่ 1 นะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ หลักร้อย แล้วก็หลักหน่วย แล้วก็หลักสิบนะครับ หลักสิบ เลขหน้าไอ้เลขท้าย3ตัวครั้งที่1นะหลัก10ก็คือตัวนี้เนาะ3กับ7นะครับ ซึ่ง การหาผลลัพธ์4แถวแบบนี้นะครับลุงตั่นก็จะ ใช้หลัก ใช้แถวที่3ที่4นะครับ เป็นทางเลือกนะครับในการวางหลักร้อยนะครับส่วนหลัก หน่วยกับหลัก10เนี่ยจะใช้แถวที่1กับแถวที่2นะครับ ทีนี้ก็มาดูผลลัพธ์เนาะผลลัพธ์1บวก4ก็จะเป็น5เนาะ เป็น5เป็น6ตัวนี้เป็น6เนาะตัวนี้ก็เป็น4นะครับ9บวก4เป็น13 10ตัวนี้ก็เป็น4เป็น2เนาะ7บวก7เป็น14เป็น5เป็น3แล้วก็3บวก7 3บวก7เป็น10เป็น10เป็นเอา0มาเป็น1แล้วก็เป็น9นะครับ ก็ได้ ผลลัพธ์มาครบเนาะ ก็จะใช้ กลุ่มตัวเลข ผลลัพธ์นี้นะครับมาหาเลขเด่นนะครับ ทีนี้ก็มาดูเลขเด่นนะครับ เลขเด่น ก็จะพิจารณาจากกลุ่มตัวเลขนะครับ ในตารางเนาะ เด่นงวดนี้นะครับลุงตั่นให้ 2เนาะ2 3 4แล้วก็5เนาะ ทีนี้ก็ ลองมาจับชุด ชุด2ตัวเนาะ ชุด2ตัวเลย นะครับก็จะใช้หลักการ จับแบบ9ประตูนะครับ ซึ่งก็จะใช้ กลุ่มตัวเลขนะครับ2แถวแถวที่1แถวที่2นะครับ มาจับเป็นชุด2ตัวนะครับ ก็จะมี 2 4 2 5 2 6เนาะ3 4 3 5 3 6 แล้วก็ 44 45 แล้วก็ 46 เนาะ จับแบบ 9 ประตูนะครับ ก็จะมาแนวนี้เนาะ ทีนี้ก็มาดู 3 ตัวนะครับ 3 ตัว 3 ตัวก็จะมี จะใช้หลัก 2 แถวนี้นะครับ เป็นหลักร้อยเนาะ ก็จะมี 1 3 5 3 2 5 5 2 4 4 3 4 แล้วก็ 9 2 4 นะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มตัวเลขนะครับที่ได้จากการวิเคราะห์เนาะ พี่น้อง FC ก็มองนะครับ มองผลลัพธ์ แล้วก็ตัวเลขที่ลุงวางนะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หลังจากได้รับชมสูตรกันไปแล้วเนาะ ลักษณะการวางตัวเลขนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์นะครับในแถวที่ 1 แถวที่ 2 เนาะ จากข้างบนนะครับจะใช้เป็นหลักหน่วยหลักสิบนะครับ ก็จะจับแบบ 9 ประตูนะครับ ส่วนแถวที่ 3 ที่ 4 นะครับปกติลุงตั่นจะหาผลลัพธ์ 3 แถวนะครับ งวดนี้จะเพิ่มอีก 1 แถวนะครับ เพื่อที่จะเป็นทางเลือกนะครับในการหาหลักร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็แถวที่ 1 ที่ 2 เป็นหลักหน่วยหลักสิบเนาะส่วนแถวที่ 3 ที่ 4 เนี่ยจะเป็นหลักร้อยนะครับก็ลุ้นกันนะครับว่าสูตรที่ลุงตั่นวางในรอบนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะครับ ท้ายนี้ครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วงนี้ก็ลุงตั่นก็ทำคลิปไว้หลายหวยเนาะทั้งลาวพัฒนาแล้วก็ หวยฮานอยเนาะ ก็ฝากไปติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันเนาะ กดกระดิ่งเนาะ <laughs> กดกระดิ่งสิเนาะ ไม่ใช่กดไลค์ ก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่เนาะ งวดต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ <laughs>